สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมนะครับผม วันนี้มาพบกันกับอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบแล้วครับผมมารีวิว ยันมาห้าสิบเอ็ดแรง EF ห้าหนึ่ง นะครับผม ก็มาติดตั้งอยู่ที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับผม วันนี้มาสองคันนะครับผมวันนี้ห้าสิบเอ็ด นี้สามสิบเก้าแล้วครับผมสเต็ปเทอร์โบโค้งซิ่งนะครับผมสเต็ปงานลุยนะครับ สเปค เทอร์โบก่อนนะครับของคันนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นโขงซิ่งนะครับ โขงซิ่งสเต็ปหนึ่งนะครับผม จะต่างจากโบทั่วไปยังไงก็คือแกนเทอร์โบ boost เทอร์โบจะ ทำมาอ้วนกว่านะครับผม เพื่อรองรับ การใช้งานที่ยาวขึ้นกว่าเดิมนะครับผม ยาวขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เทอร์โบก็เป็นเทอร์โบใหม่ โบใหม่ไม่ใช่โบเก่านะครับผม อะไหล่ยังใหม่ๆสดๆนะครับผมใหม่แท้นะครับผม ราคาก็อาจจะสูงนิดหนึ่งนะครับผมสูงนิดหนึ่ง แต่สำหรับคนที่งบสูงก็จัดตัวนี้ก็จบครับ ไม่ต้องกังวลเครื่องร้อนด้วย นี้เป็นเกียร์สามหนึ่งนะครับผมสามหนึ่ง ลูกค้า ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นงานดันดินตามรถรถดำนะครับผมเรื่องงานไถก็สบายๆนะครับเพราะว่าสามหนึ่งก็ดันได้ นะฮะ จานหน้าม้วนดินดีมากเลยครับผม นะครับผม เป็นงานดันดินกองตามรถดำนะครับผมวันหนึ่งก็วันละสองร้อยเที่ยว รถก็แทบจะไม่ได้พักเลย ก็แนะนำเป็นสเต็ปโครงซิ่งนะครับผมจบ มันไม่ต้องกังวลเครื่องร้อนด้วยนะครับลูกค้า แต่จุดด้อยของเทอร์โบตัวนี้ก็คือเสียงปู้นะครับเสียงปู้อาจจะสู้พวกโบ หอนเฉพาะไม่ได้ครับโบญี่ปุ่นไม่ได้นะครับ อาจจะสู้โบญี่ปุ่นไม่ได้ แต่เรื่องเสียงเสียงจะดุกว่าเสียงโหดกว่า เสียงหวาน ตัวนี้ได้กว่านะครับผม เสียงก็ประมาณนี้นะครับผม นี้เป็นเกียร์สามหนึ่งนะครับผมสามหนึ่ง ก็ลูกค้าถ้าลูกค้าไปเพิ่มเวทก็น่าจะโอเคเลยแหละครับผมเพราะว่าเรื่องกำลังก็น่าจะโอเคแล้ว นะครับ ก็มาเทสลองให้ลูกค้านะครับผม บูทใช้งานก็อัดยาวๆได้เลยครับตัวนี้ผมคุมบูทให้ไม่เกินห้าปอนด์นะครับผมผมคุมด้วยการ ทำมุมโค้งไว้นะครับผมทำมุมโค้งไว้ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะว่าไม่มีเวทเกตแล้วบูทจะไหลเกิน เพราะว่าลูกค้าบางท่านก็ไม่มีความรู้เนาะเทอร์โบว่าจะเอาเทอร์โบยังไงจะใส่สเต็ปไหน กลัวปัญหาระยะยาวเครื่องพังหรือเปล่านะครับผม สำหรับชุดนี้นะครับผมไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าหนึ่งช่างคำนึงถึงปัญหาระยะยาวให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม บูทไม่มีเกินเพราะว่าช่างก็คิดแล้วว่าและว่า ใช้งานแบบนี้แบบนี้รถแรงม้าขนาดนี้ ใช้ยังไงบูทก็ไม่มีเกินถ้าเราทำแบบนี้แบบนี้นะครับผม ก็คือเรามีสเปคล็อกตายตัวอยู่แล้วนะครับผม หมดกังวลไปได้เลยนะครับผมทั้งปัญหาระยะยาวนะครับ ลูกแหวนข้อชาร์ปไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับผม โอเคนะครับผมสามหนึ่งก็ได้สบายๆนะครับงานไถก็เหลือๆนะครับผม นะครับผม มาชม อี เอฟ สามเก้า เรานะครับผม วิ่งสามไฮเลยนะครับ สำหรับ อี เอฟ นะครับสามเก้าเรื่องเสียงปู้อาจจะด้อยนิดหน่อยนะครับผมด้อยนะครับ แต่เรื่องทนเรื่องถึก รับประกันว่าทนแน่นอนนะครับ นี่ก็เป็นเกียร์สามนะครับสามไฮ สามไฮวิ่งแบบชิวๆนะครับผม อ่าอันนี้หลังจากผมเปลี่ยนเทอร์โบให้อีกสเต็ปหนึ่งนะครับผม รถแต่ละคันก็ทำยากนะครับผมคันนี้ค่อนทำค่อนข้างยากนะ ทั้งๆที่เป็นรถก็สภาพใหม่อยู่นะครับผม สังเกตที่สีผ่านใบดันหน้านะครับ ยังไม่ถลอกเลยนะ แต่มันรู้สึกยังไงยังไงไม่รู้ ครับผมเสียงก็ประมาณนี้นะครับผม คันนี้เต็มที่แล้ว เอาเอา ก็ไล่ให้เต็มที่สุดความสามารถแล้วนะครับผม แต่เรื่องความแรงแรงแน่นอนแต่เรื่องเสียงอาจจะด้อยนิดหน่อยนะครับผมเสียงฟู่นะ นี่เกียร์สามนะครับผม สามไฮนะ เรื่องความแรง ช่างว่ามันแรงนะครับผม แต่เรื่องเสียงดิ โอ้มันไม่ค่อยจัดจ้านเนาะแต่มันได้เสียงดุอยู่ เสียงโหดดีนะครับผมถ้าเป็นพวกโบวีเจเสียงมันจะไม่ได้อย่างนี้นะ นะความแรง สามไฮก็ ไปได้นะ ครับยันมาว่องไวทันใจจริงๆ ทนไม่ทนก็อยู่ที่คนขับด้วยนะครับผม ฮะ โคราชสามไฮอุ้มดินอุ้มดินหนักๆอุ้มไม่ได้นะครับ ครับผม สามไฮเลย นี่เกียร์สามไฮนะครับผม เรื่องเสียงไม่เท่าไหร่แต่เรื่องความแรงครับผม ทีนี้ทนไม่ทนก็อยู่ที่คนขับแหละครับ ถ้าเจ้าของรถขับไม่รีบมากมายนะครับผม ผมรับประกันว่าทนแน่นอนครับผม ถ้ารีบๆอย่างนี้ก็ ให้รู้จังหวะหน่อย สามไฮนะครับ <laughs> นี่ไปแล้ว อันนี้สามหนึ่งนะครับผม ห้าสิบเอ็ดแรง สามไฮ EF สามเก้า ดันดินสามไฮ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานช่างบิ๊กเทอร์โบด้วยนะครับผมวันนี้ก็รีวิวนะครับผมคร่าวๆนะครับผมคร่าวๆ ประมาณนี้นะครับผม ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้ครับผม ทางเพจอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับผม ทิ้งข้อความไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวช่างเสร็จงานหน้าร้านจะเข้ามาตอบนะครับผม อาจจะไม่ได้ตอบตลอดนะครับผม จะตอบตอนเย็นเลิกงานนะครับผม โทรมาแล้วติดแต่ไม่มีคนรับต้องขออภัยด้วยนะครับผม บางทีการทำงานต้องใช้สมาธินะครับ นะก็รีวิวนะครับผมเพียงคร่าวๆประมาณนี้ ขอบคุณครับ